ณสตูดิโอเล็กๆในย่านสมุทรปราการอันเงียบสงัดแสงไฟสีส้มนวลจากโคมไฟส่องกระทบใบหน้าของพี่ตุ๋ย นักเล่าเรื่องผีชื่อดังแห่งรายการ The Ghost ค่ำคืนนี้พี่ตุ๋ยกำลังถ่ายทอดประสบการณ์หลอนสุดสะพรึงของชายผู้หนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายกลางรายการสด เรื่องราวเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งวูบไฟในสตูดิโอดับลงเสียงครืดคราดของอุปกรณ์ไฟฟ้าดังสนั่นก่อนที่ร่างโปร่งใสจะปรากฏขึ้นข้างหลังพี่ตุ๋ยสร้างความตกตะลึงให้กับผู้ที่กำลังฟังอยู่ ผีร้ายตนนั้นค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้พี่ตุ๋ยหน้าซีดเผือดรีบมุดลงไปหลบใต้โต๊ะทำงานตัวใหญ่ด้วยความหวาดกลัวเสียงหอบหายใจที่รัวดังลอดออกมา เมื่อเห็นว่าผีร้ายยังคงตามติดไม่ลดละพี่ตุ๋ยตัดสินใจวิ่งหนีสุดชีวิตออกจากสตูดิโอที่เต็มไปด้วยเครื่องมือกระจุกกระจิกสายไฟระโยงระยางเสียงฝีเท้าที่วิ่งหนีดังสนั่นแข่งกับเสียงครวญครางของวิญญาณที่ไล่ตามมา ด้วยความตกใจสุดขีดและสัญชาตญาณเอาตัวรอดพี่ตุ๋ยตัดสินใจกระโดดเตะเสยเข้าที่ใบหน้าของผีร้ายอย่างจัง แรงเตะส่งผลให้วิญญาณตนนั้นหงายหลังล้มตึง ยังไม่ทันที่ผีร้ายจะตั้งตัวได้พี่ตุ๋ยก็ปรีเข้าไปซัดหมัดขวาเข้าที่กลางหน้าอกของมันอย่างแรงร่างโปร่งแสงของผีร้ายค่อยๆเลือนหายไปในที่สุด หลังจากเหตุการณ์ระทึกขวัญผ่านพ้นไปพี่ตุ๋ยก็กลับมานั่งประจำที่หน้าไมโครโฟนอีกครั้งแม้จะยังคงมีอาการตกใจอยู่บ้างแต่ด้วยสปิริตของนักเล่าเรื่องผีมืออาชีพเขาก็พร้อมที่จะดำเนินรายการ The Ghost ต่อไปท่ามกลางความตื่นเต้นของผู้ฟังที่รอคอยเรื่องราวต่อไปของเขา